AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดียามเช้าครับผมช่วงนี้มีฝนหลงฤดูเข้ามานะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุย กับเพื่อนๆเรื่องเกี่ยวกับ การที่ฝนตกแล้วทำไมเราต้องมานั่งรดน้ำอยู่นะครับผม แฟบ อันนี้จะเป็นแปลงผักที่ผมเก็บไปแล้วเมื่อวานนะครับยังไม่ได้เอา ไปทำดินต่อข้อดีของการ ปลูกผักแบบ อินทรีย์หรือแบบออร์แกนิกอย่างเงี้ยครับเราเอาดินตรงเนี้ยที่เราลดด้วยน้ำหมักต่างๆเนี่ยครับเอาไปปรุงต่อได้เลยโดยใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเพิ่มเข้าไป แล้วก็เอานำกลับมาปลูกใหม่อีกมันก็จะได้สารอาหารที่เยอะแยะไปหมด มันก็จะเพียงพอต่อการปลูกผักสลัดในล็อตต่อๆไปมันก็จะได้สารอาหารด้วยมันจะได้จุลินทรีย์ต่างๆน้ำหมักต่างๆที่เราใส่เข้าไปของดินชุดนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นก็คือการปลูกแบบเนี้ยเราดินเก่าเนี่ยมาผสมใหม่อย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ ผักสลัดของเราอะแต่ละรุ่นอะมันก็จะงามขึ้นเรื่อยๆ จากดินที่เราใช้ด้วย ที่มันมีสารอาหารอยู่ในนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เติมปุ๋ยเติมอะไรเข้าไปอีกโอเค วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ผักสลัดพวกนี้ครับทำไมเราถึงต้องฝนตกแล้ว ทำไมเราถึงต้องมารดน้ำอีก เพราะอย่างที่บอกครับว่า สิ่งที่มากับน้ำฝนก็อาจจะมีพวกเชื้อราเชื้ออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ความชื้นหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาเรา ฝนมันตกไปแล้วของเมื่อคืนตกหนักขนาดไหนเช้ามาเราก็ต้องรดน้ำด้วยไตรโคเดอร์มานะครับผสมไตรโคเดอร์มาเข้าไปเพื่อ เอาไปช่วยยับยั้งเชื้อราต่างๆประมาณนั้นครับ สิ่งที่ชาวออร์แกนิกทุกคนปลูกผักสลัดทุกคนจะต้องเจอแล้วก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นก็คือ ต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับไตรโคเดอร์มาเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับว่ามันช่วยยับยั้งเชื้อรายังไงอะไรแบบไหนได้บ้าง โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูที่ แต่เราไม่ต้องลดให้มันชุ่มนะครับเราลดเพื่อเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มา ใส่เข้าไป ใน แปลงผักของเราอย่างเงี้ยครับเพื่อไปยับยั้งพวกเชื้อราต่างๆอันนี้ ก็จะเป็นถังน้ำหมักของผมก็คือ หลักๆเลยก็คือจะมีเครื่องเนี่ยครับ นากิตะเนี่ยครับเอาไว้สำหรับดูดปั๊มน้ำจากในถังนี้โดยที่ผมใส่น้ำหมักต่างๆเข้าไป แล้วก็เอาไปรดน้ำ ข้อดีของมันก็คือมันจะช่วยประหยัด ในการผสมน้ำอะไรต่างๆผสมน้ำหมักอะไรต่างๆของเราครับจะเป็นถังน้ำหมักของเรา คร่าวๆก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็คือเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า เวลาหลังฝนตกอะครับ ทุกครั้งนะครับ แนะนำว่าทุกครั้งควรจะ รดน้ำผสมไตรโครเดอร์มาเข้าไปนะครับ เพื่อ ให้เชื้อราไตรโครเดอร์มาเนี่ยเข้าไปช่วยยับยั้งพวกเชื้อราอื่นๆที่มันจะมากินผักสลัดของเรานะครับ มันจะทำให้ผักสลัดของเราเติบโตไปได้อีก จะไม่โดนพวกเชื้อราเล่นงาน แล้วก็ทำให้ต้นมันเสียแล้วก็ไม่สามารถขายได้ในอนาคต โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะผสมเชื้อราไตรโครเดอร์มาแล้วก็ รดน้ำผักตามปกติ โดยไม่ต้องลดเยอะอะไรนะครับ แค่ลดให้มันชุ่มชื่น ประมาณนั้นครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอย่าลืม หลังฝนตกทุกครั้งควรจะรด น้ำด้วยเชื้อราไตรโครเดอร์มานะครับ ผสมเข้าไปด้วย เพื่อช่วยให้ผักสลัดของเรา รอดปลอดภัยจากพวกโรคเชื้อราต่างๆ ได้ด้วยครับผมโอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะครับ การกด ถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปของผมมากขึ้นนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็ลองดูนะครับ กดถูกใจกันด้วยโอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ